สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำชีสเค้กทุเรียนกันค่ะ ช่วงนี้ชีสเค้กทุเรียนก็ยังฮิตติดกระแสกันอยู่ ใครยังไม่เคยลองมาลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ สูตรนี้หวานกำลังดีเราไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ใช้ความหวานจากทุเรียนค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตาม MadamJane ด้วยนะคะ มาเริ่มทำฐานชีสเค้กกันก่อนค่ะ และฐานของเราก็คือแครกเกอร์ค่ะ ใช้แครกเกอร์ 150 กรัม จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้ใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเนยเค็ม ใช้เนยเค็ม 60 กรัม เราจะนำไปละลายก่อนนะคะ ใช้ละลายในไมโครเวฟ 30 วิค่ะ ในส่วนของแครกเกอร์จะนำไปบดก่อนค่ะ พอบดจนละเอียดแบบนี้แล้ว ก็ใส่เนยที่เราละลายไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคนจนทั่วแล้วก็จะได้ลักษณะเหมือนทรายเปียกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำใส่ลงไปในกล่องที่เราจะใส่ชีสเค้กนะคะ กล่องแบบนี้ก็จะใส่ได้ 3 กล่องเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วแล้วนำก้นแก้วมากดให้แน่นลงแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกดแน่นจนเกินไปนะคะ เวลาเราใช้ช้อนตักจะได้ตักง่ายๆ นี่เลยค่ะ กดให้ทั่วถึงก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราจะนำไปใส่ในตู้เย็นช่องฟิตเลยนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ต่อไปมาทำตัวชีสเค้กค่ะ ชีสเค้กเราจะผสมเนื้อทุเรียนบดลงไปด้วย ใช้เนื้อทุเรียน 150 กรัม และเนื้อทุเรียนที่ใช้ก็ควรจะสุกงอมนะคะ จะมีรสหวาน เพราะสูตรนี้เราไม่ใส่น้ำตาลค่ะ และถ้าชอบรสหวานก็ผสมนมข้นหวานลงไปปั่นพร้อมกันกับทุเรียนนะคะ ใส่นมจืดลงไปปั่นเพื่อให้ปั่นได้ง่ายขึ้น ปริมาณก็กะให้ท่วมทุเรียนนะคะ ปั่นจนละเอียดแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเจลาติน เราจะบูมเจลาตินด้วยน้ำเย็นนะคะ ใช้เจลาติน 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำเย็น 3 ช้อนโต๊ะค่ะ พักไว้ประมาณ 5-10 นาที เสร็จแล้วนำไปเวฟในไมโครเวฟให้เจลาตินละลาย เจลาตินก็จะช่วยทำให้ชีสเค้กเซ็ตตัว มีรสสัมผัสที่นุ่มเด้ง ต่อไปเรามาผสมกันเลยค่ะ ใช้ครีมชีส 225 กรัม สำหรับยี่ห้อนี้ 1 กล่องก็ 225 กรัมพอดีนะคะ ชีสเค้กเมื่อนำออกจากตู้เย็นแล้ว วางไว้ในอุณหภูมิปกติก่อน ก่อนที่จะนำมาปั่นนะคะ ปั่นให้พอครีมชีสแตกตัว จากนั้นใส่โยเกิร์ตและทุเรียนปั่นที่เราปั่นไว้ เสร็จแล้วก็ปั่นผสมให้เข้ากัน ระหว่างที่เราทำ เราสามารถชิมรสชาติดูได้เลยค่ะ ซึ่งปรับความหวานได้ตามชอบเลยนะคะ พอปั่นจนได้เนื้อเนียนแล้ว สุดท้ายใส่เจลาตินที่เราละลายไว้ ปั่นผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็นำใส่พิมพ์ที่เราทำฐานไว้ กะปริมาณให้เท่าๆกัน ก็จะได้ชีสเค้ก 3 กล่องพอดีค่ะ เสร็จแล้วเคาะเบาๆเพื่อให้หน้าเรียบเนียน จากนั้นปิดฝาแล้วนำไปใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ 4 ชั่วโมง พอครบเวลาแล้วนำออกมาตกแต่งด้วยทุเรียน ชีสเค้กจะเซ็ตตัวแบบนี้ และพร้อมที่จะรับประทานได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ทำเองกินเองใส่เนื้อทุเรียนจุกๆได้แบบนี้เลยค่ะ รสชาติความหวานก็กำลังดี อร่อยมากเลยค่ะ ชีสเค้กทุเรียนทำง่ายๆลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ